ดูครับ ตีไปตีมาออกมากัดจนได้นะครับ ผมเห็นแล้วดันน้ำมา หมายสวยๆครับ ปลาก็ ใสสวยครับ ใสสวยๆเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับบายนานัทโครชา สีส้มทองครับ วันนี้สีส้มทองฮอตมาก ตีย้ำไปเรื่อยนะครับซ้ายทีขวาทีแต่ผมเห็นอยู่ว่ามันดันมาผมก็ค่อยๆลากให้ รถคันสวนเลย ถ้าส่งเนียนๆก็จะเต็มคำแบบนี้ครับไม่จำเป็นต้องไปส่งนานครับ ก็เหยื่อมันวัดปลาติดง่ายครับ ลองหามาใช้ดูครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองหาตัวต่อไป S2 สื่อโหลด